เอาหน้ามายิ้มใส่กัน
ฮึบ เดี๋ยวเอาหน้ามาถ่ายด้วยกันก่อนดิถือดิ
เออไปยิ้มเอายิ้มใส่หน้าหน้าเดียวกันเลย
เอายิ้มใส่ด้วยกันเดิน เยี่ยว
แองจักตัวไหนเป็นตัวไหนบัด
วันนี้วันนี้
อันนี้ ปล่อยเขาดมก่อนปล่อยเขาดมก่อนปล่อยเขาดมก่อนเดี๋ยวเขาจะยิ้มให้ดู อ่าเราก็ไปยืนอยู่ใกล้ๆแล้วก็ยิ้มด้วยกันเนอะ
ยิ้มบัดนี่เอาตาเบิ้ง เอาเก๋ดม
อ่า
ดมเดี๋ยวยิ้ม
เอายิ้มด้วยกันเดี๋ยวไปใกล้ๆไปใกล้ๆ
โอ้ย
นี่แหละรายการแรกกูยิ้มแค่อย่างไร
เอาขึ้นขี่เลย ขึ้นขี่เลย ฮึบ
แต่ของหายกิโล
ฮึบ
เอาบาดนี่
อ่า อันนี้เจ้าของสโลแกนส่วนตัวไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ ไปเลยลงน้ำ ไปลุกไป ไป ไปลงน้ำลูก
นี่คือ ฮิปโปขี่ควาย
เว้ย
เสียตีมันสะเดือด
เตะลูกพี่ ไปลูก พ่อร้อนละ
ไปลุกไป
ไปเลยไป ไปไป ไป ไปไป
ให้กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนไม่เป็นไรถ่ายไปเรื่อยๆครับอ่าไม่เป็นไร
เออ
เสื้อผ้ามาชุดเดียวเลยครู
เออ เดี๋ยวเป็นยัง
ครับยืมนี่นะครับบ่ต้องเอาเมียนะครับยืมเลี้ยงกล้วย
ยืมจะไหนคน
สุดนะครับ
ตัวนี้ก็เป็นเป็นควายอีกตัวหนึ่งที่ที่แปลก
ครับ
ก็คือ พูดง่ายเป็นหนึ่งในแสนก็ว่าได้ ก็คือเขาเกิดมาคือเขาไม่มีเขาเลย
โอ้
เกิดมาไม่มีเขาตอนนี้อายุก็ประมาณแปดปีละ
เราก็อยู่ได้
ทีนี้สาวๆสาวๆชอบมาถ่ายรูปด้วยแล้วก็ไปโพสต์
อันนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
อ่า
ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้
คุณหมอ
ครับ
ตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ครับตัวผู้ครับ
จังไรไหมตัวนี้
ไม่ครับเพราะว่าไข่หำนิดเดียวตัวนี้ตัวนี้เป็นควายเป็นควายที่เราผสมแล้วมันไม่ได้ลูกครับ
เอา เออ
ก็คือไข่หำนิดเดียวครับนี่ดู
เออ
นิดเดียว ไม่มีน้ำเชื้อครับ
เอาตัวนั้นมาสมแทนก็ได้หรอกหน้าตาอันเดียวกันอยู่ <laughs> ถามนะครับได้ขี่กันแล้วรู้สึกจังไหน
มัน คิดถึงอดีต
เว้ย
ที่เรานั่งขี่ควาย
นี
กับ่อี
ไปขึ้นไปลูกไป
บ่ กับอีนั่นบ่
ไม่หรอกไม่หรอกขึ้นไปเลยก็ได้เดี๋ยวค่อยลงทีหลัง
คิดถึงอดีต
คิดถึง
คิดถึงอดีต เป็นไร นี่แหละผีใหญ่
ทำไม ทำไมท่าไหนทำไมดึงหล่นลง
ผีใหญ่แขกเพชร
พี่โป พี่โปไปทำอะไรเอ็ดดี้เนี่ย
เออมึงอย่าเล่าอดีตวันนี้ กูจักว่าเจ้าที่แห้ง ว้าย
เมื่อกี้ข้าวเหนียวมันให้โชคไปแล้วเด้เห็นไหมมันออกมามันฉี่เรียบร้อยมันถ่ายเรียบร้อย
นั่น
แต่อันนี้ให้ช่วงกัน
อันนี้ให้โชคที่สุด
พุ่นกำลังเบ่งพุ่นในน้ำอย่างดีบัดนี้พุ่นผู้อุ้งลุงพุ่น บัว มักขมบ่แม่นติ
สาเหตุที่ ที่ว่าเปิดร้านกาแฟเนี่ย
ครับ
ก็พอดี ลูกสาวนะครับเรียนจบมาเรียนจบมาแล้วไม่มีงานทำ
อ๋อ
เขาก็บอกว่าเออพ่อหนูจะทำอะไรดีหนูอยากเปิดร้านกาแฟ ก็พอดีที่หน้าบ้านเราอะครับมันมีโกดังเก่า
เออ
ที่เราให้เขาเช่า
ครับ
แล้วทีนี้ตอนหลังมาเนี่ยเราก็เออหยุดให้เขาเช่าก็เลย มาดัดแปลงโกดัง ติดกระจกติดทาสีอะไรให้เรียบร้อยก็ทำเป็นร้านกาแฟ
อ๋อเป็นโกดังเก่าร้านกาแฟ
ใช่ครับ ใช่ครับทีนี้เราก็เลยมาทำเป็นร้านกาแฟ กับพอดีเรามีทรัพยากรคือควายควายแคระ
โอ้ ครับ
คือสาเหตุที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่า คนให้ความสนใจเพราะว่า เวลามีงานกระบือแห่งชาติหรือว่ามีงานอะไรก็แต่ที่เราเอาควายไปนะครับ คนจะสนใจมาก
อ๋อ
คือคนจะมาดูมาถ่ายรูปกันเต็มเลยคือมันมันมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ซึ่งคนไม่ค่อยเห็น
ครับ
ผมก็เลยเกิดความคิดว่า
มีอยู่ที่เดียวในประเทศไทย
ใช่ ผมก็เลยเกิดความคิดว่าถ้าเราเปิดร้านกาแฟโดยเราใช้ชื่อว่ากาแฟบ้านควายแคระ แล้วเราก็เอาควายนะมาโชว์ที่ร้าน
อืม
ให้คนมานั่งกินกาแฟมาดูควายถ่ายรูปกับควาย
ไอเดียสุดยอด
แล้วก็เด็กๆเด็กๆมาเห็นแล้วผมว่ามันไม่น่ากลัวเพราะมันตัวเล็ก
ครับ
แล้วควายเราก็มีความสามารถคือสวัสดีได้คลานได้ยิ้มได้อย่างเงี้ย ก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะเป็นอะไรที่ดีก็เลยมาทำ ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีมากครับเราเพิ่งเปิดได้ร้านเออเดือนกว่า
แล้วแล้วอีก แล้วอีกสูตรหนึ่งนะอีกไอ้ตลับหนึ่งเขาว่า
ๆครับ
กินกลิ่นอยู่ใกล้ๆไม่มีกลิ่นออก
ไม่มีกินเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
เออไม่มีออกมาเลย
เพราะว่า
เออสะอาดดี
เพราะว่าเอ่อของเราเก็บทุกวัน
โอ้
โอ้
เอ่อก็คือเราจะมีคนงานสองคนคนเลี้ยงและคนทำความสะอาดเอ่อตอนเช้าเอาควายออกแล้วเราเก็บ เก็บเอาไปตาก
เออ
โอ้
แล้วพอแห้ง ใส่กระสอบนะครับ
แต่ขายได้อีก
สามกระสอบหนึ่งร้อยบาท
โอ้
นี่ก็คือนี่ก็คือพูดง่ายว่าเราเก็บทุกวันแล้วเราใส่กระสอบไว้ขายเนี่ย
ได้ค่าหวาน
แล้วยอดขายของเราที่เราขายขี้ควายเนี่ย เราก็เอาไปซื้อฝุ่นข้าวโพด
อ่า
มาให้ควายกินได้พอดีเลย
หมุนเวียน
ถูกครับแล้วเราก็เป็นการลดค่าใช้จ่าย วันนี้ตกน้ำใช่ไหมครับตกน้ำเดี๋ยววันนี้เรามีของขวัญให้
ตกน้ำครับ ขอบคุณครั
ครับนี่ครับของขวัญนี่ครับกาแฟบ้านควายแคระ
บ เปลี่ยนเลยเนาะ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
ครับผมพยายามพยายามเปลี่ยนจากเขาได้
นี่ก็คือความสามารถของควายแคระเราอีกตัวหนึ่งไปลุกไป ไปลุกไป
ข้างหน้าข้างหน้า
แข็งแรงนะครับเนาะ
แข็งแรงสบายสบาย
ข้างหน้า ว้าว
ครับ
อ่า บ่คิดฮอดอดีตอีกตัว
<laughs> คิดทอดอดีตนี่ ตกเกวียนนี่ไม่เหมือนตกควายเด้อ
บ่มีน้ำเด้อบัดนี้
นะ ตกเกวียนมันคือตกควายเด้อ
เบิ่งสันหลังมันไหม
เป็นไงนิ่มวะ
เมื่อเท่านั้นวันขี่เบน
ฮะ นี่ล่ะมีเงินสิบล้านก็บ่ได้ขี่เด้อเพราะว่าเขาบ่ให้ขี่
เอาเอาละมั้งครับ คุณสารมั้ง
โอเค ครับเข้ากาม
โอ้ ย
ขอบคุณมากครับตาม
เก่งมาก ครับผม
เกียร์อัตโนมัติใส่เกียร์เดียว มาบัดนี้เอาตัวนั้นมาลากบัดนี้
อ่ะเอานี้ลง เอานี้ลงเอานี้ลงเอานี้ลง แกะลง เอา
ไปลูกไปโอเคเนาะ
โอเคครับ คราวนี้เอาตัวใหม่มาลากเด้อเอาตัวโน้ตมาลากเด้อบาดนี้ ฮะ ฮะเอาตัวเอาตัวใหม่มาลากเด้อ อ่ามา เอาใส่บาดดิ เอาขึ้นข้างบน
เออคือ
ไม่ใช่ เอาก้มลงนิดนึงก้มลงหน่อยนึงก่อนเดี๋ยวนะครับเอามือออก
เอามือออกเอามือออกกันครับ
เออ
เอามือ
นี่แหละคือ
เอา
เฮ็ดเอาสัญญาสิบปีนี่
เอา มา
ตอนนี้เรายังไม่ได้ปลดแอกเขานะฮะ ให้ขึ้นขี่บ่ อ๋อ เป็นไหนครับ เป็นไหน เออ อ่าเบิ่งเอาเด้อผัวผู้ใด
ร้อนร้อน
นี่แหละไม่มีเขาเราก็ลากได้
Oh my god.
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปลูกไป
เป็นไหนครับ
ถามเลยว่ารายการนี้ยังเนี่ย
<laughs> รายการ
เที่ยวกันมาขาดแท้
เนี่ย คือรายการปลดแอกไง
เหรอ
<laughs> ปลดเลยดิ
ครับอันนี้ก็เป็นชุดอ่า อันนี้ก็เป็นชุดชุดควายแคระเดิมครับก็คือ
อืม
ตัวที่เราผลิตได้ตัวแรกก็จะเป็นตัวนี้ เนี่ยครับนี่คือนาตาลีเนาะ
นาตาลี
นี่เดี๋ยวครับนาตาลี
อ๋อ
แล้วก็ตัวนี้พลาดอน
พาราดอน
อ่าที่เราได้มาผสมกับนาตาลีก็จะออกมาเป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็คือตัวนี้ครับเป็นพ่อพันธุ์ ที่ว่าค่าตัวสามล้านห้าอ่า
อ๋อ ไอ้ไอ้สามล้านห้า
อ่าอ่าใช่จากที่เราผลิตได้นะครับเราเริ่มแรกๆก็จะเป็นแบบนี้ แล้วระยะหลังๆมานี้เราก็จะเก็บตัวเมียแคระมาเรื่อยๆก็ผสมตัวนี้ก็จะออกลูกมาเรื่อยๆอย่างที่เราเห็นนี่แหละ ก็จนปัจจุบันเรามีทั้งหมดห้าสิบสามตัว
ว้าว
ตัวถัดมานี่ก็ อันนี้ก็เป็นเป็นควายใหญ่อีกตัวหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นควายที่ เสียชีวิตตอนอายุสี่สิบหกปีนะครับเนี่ย ตัวนี้อายุยืนมากครับ เป็นควายอยู่ที่อำเภอราศีสไลนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
โอ้โห
เก็บไว้เป็นที่ระลึกตัวนี้ถ้าวัดจากปลายข้างหนึ่งมาถึงอีกข้างหนึ่งสามเมตรสิบเซน แต่เจ้าใหญ่เชียงยืนสามเมตรยี่สิบแปด แต่ว่าตัวนี้จะดูจะดูยาวดูกว้างเพราะว่ามันจอกทรงเลกว่า อันนี้เขาจะเรียกว่า
โอ้สวยดิ
หัวใจเอียงครับ
ฮะ
เขาเรียกว่าหัวใจเอียง
หัวใจเอียง
อ่าอันนี้ก็ สำหรับ
คือหัวใจอาเก๋นี่
คู่รัก <laughs> สำหรับคู่รักที่มา ถ่ายเล่นชิวๆกันแบบนี้ครับนั่งสบายๆอ้าวมาทำไมลูก
ว้า
<laughs> เนี่ยครับอย่างนี้แหละ
โอ้เอาเอาต้นยังต้นเพก
อันนี้อันนี้ก็ ต้นเพชรครับ ต้นเพชรแล้วอันนี้ก็ไม้ไผ่ นะครับมาทำ
เออ ไอเดียดี
ไอเดียได้มาจากไหนครับเนี่ย
ก็ อันนี้จริงๆแล้วเขามีคนทำขายนะครับ
เหรอ
เป็นชุดใช่ครับ อันนี้พอดีพวกพวกผมเขาทำแล้วก็พวกพวกแบ่งออกมาให้โชว์ อ่าสวย
ซื้ออยู่เท่าไหร่ถ้าเขาขาย
เอ่อถ้าเราซื้อตัวนี้จะอยู่ที่สองหมื่นห้า
โอ้
มาส่งเรียบร้อย ก็ถือไม่แพงนะถ้าเราดูงานนะ
ครับ
เพราะว่าข้างในเขาเป็น
งานมันละเอียด
ข้างในเขาเป็นสแตนเลสนะครับมีเหล็กมีสแตนเลสแข็งแรงทนทานครับ
แล้วข้างหลังเป็นเป็นเป็น
นั่งได้สบาย
ขึ้นนั่งได้
เออข้างหลังนี้เป็นต้นไม้เป็นต้นไม้เป็นหญ้า
อาเก๋
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะถ่ายคนเดียวเถอะ ตรงนี้ถ่ายคนเดียวเถอะ
มามาด้วยกันเลยมา
ฮะพอเราพอเรายืนบังสาระ
ก็บังสารอาไว้แล้วผม
พอเราบังสาระแล้วความหมายมันจะเปลี่ยน <laughs>
<laughs>
นี่ครับ
ได้
ครับ
แค่รถเนาะ
เหรอ
<laughs> นี่ก็เป็นศาลานั่งเล่นสบายๆครับ
โอ้
แบบนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจที่คนจะถ่ายรูปบ่อยก็เป็นชิงช้าหยดน้ำครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเดียวกันกับอันโน้นแล้วก็อันนี้ที่เป็นรังนกก็เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นชิงช้ารังนกที่เดียวกันครับ
อืม เอามาจากที่เดียวกัน
อันนี้ก็เป็นหยดน้ำ
เขาเขาขายอยู่ที่ไหนครับ
สำหรับนั่ง เออตอนนี้ผมสั่งอยู่ที่อำเภอหนองพอกครับร้อยเอ็ดครับ
โอ้มาจากหนองพอก
ครับ
เป็นอีหลีได้ไหมเนาะ
<laughs> ครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเรือไม้ไผ่ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นสิ่งประดิษฐ์พื้นบ้านบ้านเราอะนะครับ
เออ
ครับง่ายๆเด็กๆก็ชอบมานั่งเล่นนะครับสบายๆนอนเล่นสบายครับ นะครับ <laughs> แล้วก็มีป้ายกาแฟบ้านควายแคระนะข้างหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชิงช้า เนี่ยครับ ก็เป็นชิงช้าสำหรับนั่ง ก็พูดง่ายว่าเรามีจุดเช็คอินสำหรับถ่ายรูป เยอะอยู่
ครับ
สำหรับคนที่มาเที่ยว นะครับสบายๆ
ถึงเวลาเขาต้องไปกินข้าวได้ป่ะเนี่ย
อ่ะ หิวแล้วใช่ไหมหิวแล้วเราก็ไปกินข้าวกันอ่ะโอเค
อ๋อแล้วไง
ไปกินข้าวกัน
<laughs> โอเคครับผมครับเดี๋ยวไปทานข้าวกันนะครับ
ครับผม
ครับ